ที่สถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตรป่าไม้สิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแปกแซมอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือและคณะร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของสถานีที่ตั้งขึ้นสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้ราษฎรเป็นผู้ชำนาญการด้านป่าไม้เกษตรและปศุสัตว์รวมทั้งอนุรักษ์สภาพป่าสภาพแวดล้อมให้คืนความสมบูรณ์สำหรับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตรรวมทั้งจัดระเบียบชุมชนเรื่องที่อยู่อาศัยและจัดสรรที่ทำกินแบบแปลงรวมให้ราษฎรบ้านแปกแซม120 ครัวเรือนและบ้านหินแตว36 ครัวเรือนครัวเรือนละ4 ไร่มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 5,500 บาทต่อเดือน จากนั้นร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรประกอบด้วยเสื้อกันหนาวแก่เด็ก33 ตัวเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน143 ถุงอย่างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้แล้วเยี่ยมชมผลผลิตของราษฎรอาทิส้มจักสานไม้ไผ่ปักผ้าชนเผ่าทำพวงกุญแจและพรมเช็ดเท้าปัจจุบันใช้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานตามแนวพระราชดำริได้เป็นอย่างดี
แซมค่ะ
มีผู้เข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นทุกปีราษฎรได้รับประโยชน์จากผู้เข้ามาเที่ยวชมกิจกรรมต่างๆ จากนั้นเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ทหารหมวดทหารม้าที่ 13 กองร้อยทหารม้าที่ 1 ณ ฐานปฏิบัติการบ้านแปกแซมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ได้รับทราบด้วย ต่อจากนั้นเชิญถุงพระราชทาน 40 ถุงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงณฐานปฏิบัติการปางโยนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบด้วยตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 336 และหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถฐานปฏิบัติการปางโยนตั้งอยู่ติดกับรัฐเขตรัฐคยาจังหวัดลอยก่อสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาส่วนใหญ่เป็นทิวเขาสูงสลับซับซ้อนและเป็นป่าไม้ตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีช่องทางธรรมชาติที่สามารถเดินเข้าออกระหว่างไทยกับเมียนมามีภารกิจเฝ้าตรวจรักษาอธิปไตยป้องกันการรุกล้ำของกองกำลังต่างชาติลาดตระเวนเฝ้าตรวจการกระทำผิดกฎหมายอาญารวมทั้งให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดน ในตอนบ่ายเดินทางไปยังหน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 3 กลุ่มบ้านมโนราโครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สักและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบริเวณป่าลุ่มน้ำของลุ่มน้ำป่ายอันเนื่องมาจากพระราชดำริป่าสักนวมินทรราชินีอำเภอปายเชิญเสื้อกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่เด็ก 213 ตัวถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎร 447 ถุงและผู้แทนผู้ปฏิบัติงาน 11 คนประกอบด้วยหน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 1 กลุ่มบ้านนาอ่อนพื้นที่ที่ 2 บ้านห้วยสลอบพื้นที่ที่ 3 กลุ่มบ้านมโนราและพื้นที่ที่ 4 กลุ่มบ้านห้วยปมฟาด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับโครงการนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขอพระราชทาน และพระราชทานชื่อป่าสักที่อุดมสมบูรณ์ว่า ป่าสักนวมินทรราชินี แบ่งพื้นที่เป็น 4 หน่วยปฏิบัติการ สามารถรักษาพื้นที่โครงการรวม 311,792 ไร่ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ถูกบุกรุก โดยชุมชนมีส่วนร่วมฟื้นฟูระบบนิเวศ และรักษาทรัพยากรป่าไม้ และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ 4 หมู่บ้าน 654 ครัวเรือน 2,285 คน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น